สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลเกอร์ Isuzu เฮียมหัวมิลเลอร์สาขาหนองคายนะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถตัว Hi-Lander รุ่นเกรด Z นะครับเกียร์ออโต้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูก่อนนะครับด้านหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นตัวแบบ Bright แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับผม ตัวไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะครับ จะอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับอ่า เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ ชัดๆเลย โอเค ตัวนี้ระบบไฟหน้าเป็น Bright แอล อี ดี นะครับ มีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นที่แต่งเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบลูกค้านะครับผม อ่า แล้วเราจะพาดูเดินดูรอบคันนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า ตัวนี้ติดเสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ จะเป็นชิวกันศาสตร์นะครับ ฟิล์มแล้วก็ข้อมือจับนะครับ อ่ากล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ อ่า ด้านท้ายรถนะครับ ท้ายรถจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ พาเดินดูรอบคันก่อนนะครับอันดับแรก สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทัก inbox เพจเข้ามาได้เลยนะครับผม อยากจะดูรถรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในตัวรถเป็นยังไงครับ อ่า ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาดูภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้เปิดไฟผ่าหมากไว้นะครับ อ่า คอนโซลหน้ารถจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น อ่า วัสดุแบบคล้ายๆหุ้มหนังนะครับ ตัวพวงมาลัย แล้วก็มี cruise control นะครับ สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ มีสีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับว่าเป็นยังไง จะต่างจากตัว แอล ดี เอ ยังไงนะครับผม อ่า หน้าจอขึ้นมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องเล่นนะครับผมหน้าจอจะขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้จอสัมผัสสามารถสัมผัสได้เลยนะครับ ตัวเกียร์รถนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ภายในตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด ได้เลย หรือ ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า นะครับ ตัวนี้จะต่างจากตัว Z สี่ ประตูนะครับ จะไม่มีที่ชาร์จแบตด้านหลัง แล้วก็ ไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น สี่ ประตูจะมีแอร์ด้านหลังให้นะครับ อ่า สามารถเปิดแคปได้เลย เบาะจะเป็นเบาะกึ่งหนังนะครับ วัสดุกึ่งหนังนะครับ ไม่อมฝุ่นนะครับทำความสะอาดง่าย หน้าจอจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค ที่ปัดน้ำฝนนะครับอ่าบางคนอาจจะถามว่าที่ปัดน้ำฝน ของ Isuzu ตัวใหม่ถ้าในรุ่นเกรด Z หรือว่าเกรด แซด พี มันยกขึ้นได้ไหมนะครับตัวนี้มันยกขึ้นได้นะครับมันต้องเปิดระบบ อ่าปิดตัวกุญแจรถแล้วก็เปิด ตัวที่ปัดน้ำฝนทางด้านในตัวรถนะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้ยกขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะติดตัวนี้นะครับยกขึ้นไม่ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนตัวนี้จะฉีดผ่านก้านเลยครับฉีดผ่านก้านโดยตรงเลยจะไม่ได้ฉีดผ่านตัวหน้ารถนะครับเพราะว่าป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่นะครับผมที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวรถ อ่าสำหรับคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่นะครับ อยากจะดูรถรุ่นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับหรือว่าวิธีการเปิดที่ปัดน้ำฝนหรือว่าการเชื่อมต่อเครื่องเล่นในตัว รุ่นเกรด แอล ดี เอ จนถึงรุ่นเกรด แซด พี นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยเดี๋ยวก็จะให้คำตอบนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามและกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถนะครับหรือว่าวางแผนอยากที่จะมีรถนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเราก่อนได้เลยนะครับกับรุ่นนี้นะครับตัว Highlander อ่าตัวแคปนะครับรุ่นเกียร์ Z นะครับ อ่าเดี๋ยวภายในตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูใต้วิดีโอนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็อยู่ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับว่าช่องทางการติดต่ออ่าอยากจะสอบถามรถเพิ่มเติมนะครับติดต่อทางไหนนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ผมจะขึ้นให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดอยากจะดูรถนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아. 꿈에서 깨어 아 꿈.